สร้อยเส้นนั้น ถ้าผมจำไม่ผิด คุณเชื่อให้คุณ เชื่อให้ตา ผมหมายถึง คนจีนที่ชื่อเม่งสมเป็นคนออกแบบ ผมไปช่วยท่าน คุณใส่แล้วสวยมาก ผมดีใจ
ไตรเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ ไตร ไตรได้ยินฉันไหม
ใคร ใครครับ ใคร
นี่มัวแต่ทำอะไรอยู่อ่ะมาช่วยกันทุบหน่อยสิ
ครับครับ
ไตร
เท่าแก่ครับ เท่าแก่ครับเท่าแก่
ไตรลงมาเดี๋ยวนี้นะ
เท่าแก่ครับ
มีทางอื่นเข้าอีกไหม
ไม่มีแล้วครับเท่าแก่ปิดหมดครับ เท่าแก่ครับ
งั้นก็ทุบลงไปเลยนะ จับให้ได้คาหนังคาเขาว่าเอาอีหน้าใหม่มากกไว้ที่นี่อีไตร
เท่าแก่ครับเท่าแก่
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
เท่าแก่ครับ
ไตร เธอเป็นอะไร
ผมต้องไปนะ
เธอไม่สบายหรือเปล่ามีอะไรให้ฉันช่วยได้บ้าง
อยากหยุดเวลาไว้ เก็บเอาความทรงจำที่ดีที่มีแต่เธอในหัวใจ คงไม่มีใคร ก่อนที่จะสายไป อยากบอกเธอทุกลมหายใจต้องการให้เธออยู่เคียงฉัน และขอรักเธอชั่วนิรันดร์
ในไตร ไตมาเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะไต ไต ฉันรู้นะว่าคุณอยู่ในนั้นน่ะ ไต ไต คุณได้ยินฉันไหมไตเปิดประตู นอนขี้เศร้าหรือมัวแต่เสียเวลาเอาผู้หญิงอีหน้าไหนไปซ่อนไว้ฮะ ไหนมันอยู่ไหนบอกมาดิสิ คุณเอามันไปซ่อนไว้ที่ไหนไตร อยู่ในนี้ใช่ไหม ไหนมันอยู่ไหนฮะ ไหน อยู่ในนี้ใช่ไหม
ผมเสียใจนะคุณไตร แต่ผมก็ปล่อยให้คุณทำด้วยตัวคุณเองไม่ได้ ผมเป็นห่วงอันตรายซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ผมรู้แต่ว่ามันมีอยู่นะ
อันตรายอะไรผมก็ไม่กลัวทั้งนั้นนะครับ
คุณสงสารคู่หมั้นของคุณบ้างสิ เธอเป็นห่วงคุณมากนะ อย่างน้อยก็กลับไปบ้านซะก่อนดีกว่า คุณจะอยู่ตามลำพังไม่ได้ ผมสัญญาว่าดร.กฤษณะกลับมาเมื่อไหร่นะผมจะโทรบอกคุณให้มาหาทันทีเลย หรือว่าเขาจะติดต่อกับคุณโดยตรงก็ได้
ไม่ครับไม่ผมไม่กลับ
อยากหยุดเวลาไว้ เก็บความทรงจำเก็บความ
ไหน มาให้ฉันเห็นหน้าหน่อยสิ อยู่ในนี้ใช่ไหม บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าคุณเอาผู้หญิงคนนั้นไปซ่อนไว้ที่ไหนอะ
นี่ ไม่มีผู้หญิงที่ไหนอะไรทั้งนั้นแหละราณี
ฉันไม่เชื่อ จะให้ฉันคิดว่าคุณจะทนอยู่ในบ้านจนจะพังมิพังแหลมเหมือนสลัมเพราะคุณคิดจะเปลี่ยนบรรยากาศงั้นเหรอ คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอไตรฮะ
ใช่ผมเป็นบ้า พวกคุณอย่ามายุ่งกับผมได้ไหมปล่อยผมไปเถอะ
คุณจะไปไหนฮะ
ผมจะไปนอนผมง่วงนอนจะตายอยู่แล้ว
ในเมื่อคุณไม่ไป ฉันก็จะอยู่ที่นี่กับคุณ
มันจะอยู่ได้ยังไงฮะ คุณพูดเองว่าบ้านหลังนี้มันจะพังอยู่แล้วอย่างกับสลัม แล้วไม่แน่ที่นี่อาจจะมีผีก็ได้
ฉันจะอยู่อ่ะ ฉันบอกว่าไม่กลับได้ยินไหม
เอางี้ คุณราณี คุณเป็นผู้หญิงนะผมว่าสถานที่อย่างนี้ไม่มีความสะดวกสำหรับคุณหรอก ผมจะอยู่เป็นเพื่อนใจเขาเองแล้วก็ตอนเช้าพรุ่งนี้ผมจะพาเขาไปส่ง
ฉันจะกลับไปก่อน
ครับ
แล้วก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งเอาข้าวของที่นอนผ้าห่มมาให้คุณพยม
ครับ
แกเฝ้าดูคุณไตรไว้ให้ดีนะแล้วก็อย่าให้ใครเข้าออกจากบ้านนี้เด็ดขาดเข้าใจไหม
ครับ
พรุ่งนี้ฉันจะกลับมารับคุณไตรเอง
ครับ
ห้องนี้เป็นห้องเดียวที่พอจะอยู่ได้นะครับ ผมหวังว่า ท่านคงไม่รังเกียจนะครับ
ไตร ผมไม่กล้าบอกให้คู่หมั้นของคุณรู้หรอกว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ มันเป็นเรื่องที่พิลึกพิลั่นเกินกว่าที่จะอธิบายคนภายนอกเข้าใจได้ ไตร ผมไม่มีใครอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน คุณเป็นคนที่ใกล้ชิดผมมากที่สุด ผมเสียดายความเฉลียวฉลาดความหนุ่มแน่นความตั้งใจจริงของคุณ ผมไม่อยากให้มีอะไรที่มันเป็นอะไรอันตรายเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเลย
ท่านครับ อย่าวิตกไปเลยนะครับ เรื่องมหัศจรรย์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอ เพียงแค่ว่า มันไม่เกิดขึ้นกับทุกคนเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับรู้สึกเหนียวตัวเหลือเกิน โอ้ย